สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า NIA อุทยานวิทย์ก็ได้เปิดโลกเนื้อโคพรีเมียมครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยกับงาน Thailand Beef Fest 2024 โคดำลำตะคองของดีต้องลองจากเมืองโคราชค่ะนวัตกรรมโคเนื้อลูกครึ่ง3สายพันธุ์โคพื้นเมืองวากิวแองกัสค่ะ นายกิติศักดิ์ธีรวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยดร.กิตภกาบุญเฟื่องผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า NIA ค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประภากรพิทยชวาลผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนครราชสีมาทุกภาคส่วนร่วมกันเปิดงาน Thailand Beef Fest 2024 ที่อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ
ทั้งนี้นะครับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประภากร พิทยชวาลผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกล่าวว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเชิงพื้นที่ตามยุทธศาสตร์การยกระดับการพัฒนานวัตกรรมในส่วนภูมิภาคโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่มีศูนย์กลางในการพัฒนาเทคโนโลยีการปรับปรุงสายพันธุ์โคเนื้อคุณภาพสูงแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเช่นการวิจัยด้านการปรับปรุงสายพันธุ์การพัฒนาสูตรอาหารเลี้ยงโคในทุกช่วงวัยการส่งเสริมกระบวนการเลี้ยงโคตามมาตรฐาน GFM และการส่งเสริมการแปรรูปโคเนื้อประกอบกับทำเลที่ตั้งการคมนาคมขนส่งที่สะดวกนะครับมีโครงการวิจัยที่พร้อมถ่ายทอดเพื่อการนำไปใช้ประโยชน์พร้อมด้วยผู้ที่มีบทบาทสำคัญในทุกภาคส่วนที่มีความเข้าใจและสนใจในการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อการพัฒนาและการเร่งการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ
ทั้งนี้การจัดงาน Thailand Beef Fest 2024 ในครั้งนี้นะคะจะเป็นการสร้างการรับรู้ทั้งในและก็ต่างประเทศด้านการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์โคเนื้อคุณภาพสูงแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะของประเทศไทยนะคะแล้วก็สร้างเครือข่ายและก็ความร่วมมือในการพัฒนาคลัสเตอร์โคเนื้อคุณภาพสูงรวมถึงการสนับสนุนการสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่นโคเนื้อคุณภาพสูงให้เป็นที่จดจำแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศโดยมีกิจกรรมไฮไลท์ค่ะได้แก่ตลาดเนื้อพรีเมียมกิจกรรมสัมมนาธุรกิจนวัตกรรมโคเนื้อนิทรรศการการแสดงพันธุ์วัวเทคโนโลยีการถ่ายทอดพันธุ์โคนะคะเนื้อคุณภาพสูงโรงเลี้ยงจำลองด้วยค่ะ
ครับ
ใครที่ชอบ กินเนื้อโคเนี่ยก็สามารถไปศึกษาดูงานได้นะ
อ่า
โดยเขามีงานตั้งแต่วันที่1ถึง4กุมภาพันธ์
นี่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
สารภาพเลยก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบโคเหมือนกันชอบทานเนื้อโค
อ๋อ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้ได้ยินชื่อว่าน้อง วากิวแองกัส
อืม
ก็คาดว่าถ้าเกิดว่ามีน้องหมาที่จะซื้อมาเลี้ยงอนาคตนะครับจะตั้งชื่อว่าน้องวากิวหรือไม่ก็น้องแองกัสครับ
อืมอืม อ๋ออ๋อเพราะว่าชอบทานเนื้อ
เพราะเวลาเรียกปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเออเจริญอาหารอยากกิน
อ๋อ <laughs> อ๋อค่ะ
โอเค
ค่ะ